สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาพบกับครูเตยในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ ก่อนเราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องจำนวนนะคะ ตั้งแต่จำนวนที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ นะคะ จำนวนแรก twenty-one เด็กๆออกเสียงตามครูด้วยนะคะ twenty-one ยี่สิบเอ็ด twenty-two ยี่สิบสอง twenty-three ยี่สิบสาม twenty-four ยี่สิบสี่ twenty-five ยี่สิบห้า twenty-six ยี่สิบหก twenty-seven ยี่สิบเจ็ด twenty-eight ยี่สิบแปด twenty-nine ยี่สิบเก้า thirty สามสิบ นะคะ เด็กๆจำคำศัพท์จำนวนเหล่านี้ให้แม่นยำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลองทบทวนอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ twenty-one twenty-two twenty-three twenty-four twenty-five twenty-six twenty-seven twenty-eight twenty-nine thirty อ่ะ เมื่อเด็กๆทบทวนได้แม่นยำแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ Open your book forty-one เมื่อเปิดมาแล้วจะเจอหน้านี้นะคะ ซึ่งเขาให้เราเติมจำนวนตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งก่อน สำหรับข้อที่หนึ่งนี้มีจำนวนอะไรบ้าง eleven จุดจุดจุด แล้วก็มา thirteen แล้วก็มา fourteen แล้วก็จุดๆๆใช่ไหมคะอ่ะจำนวนที่หายไปคือจำนวนอะไรคะ เด็กๆคิดว่าจำนวนอะไรเอ่ย สิบสอง ใช่ไหมคะ twelve นะคะ เราก็เติมหมายเลข สิบสอง ต่อมา ต่อจากหมายเลข fourteen คือ fifteen นะคะ สิบห้า อ่ะ ต่อมามาดู number two จำนวนแรกคือ twelve จำนวนต่อไปคือ fourteen แล้วจำนวนต่อไปคืออะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็ต่อไปเป็น eighteen แล้วก็ twenty อ่ะ เด็กๆสังเกตดูตัวเลข ดูจำนวนตัวเลข มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ จาก สิบสอง ไป สิบสี่ ก็เพิ่มขึ้นทีละ สอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆก็นับไปอีก จาก สิบสี่ บวกเพิ่มมาอีก สอง เป็น สิบหก ใช่ไหมคะ คือ sixteen นั่นเอง ต่อมา number three อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มา fifteen seventeen แล้วก็อะไรไม่รู้ จุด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  อ่ะ เด็กๆดูจำนวนสองจำนวนนี้ที่ติดกันอยู่ fifteen และ seventeen จาก สิบห้า มา สิบเจ็ด มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละ สอง ใช่ไหมคะ จาก สิบห้า ไป สิบเจ็ด เนี่ย คือบวก สอง ใช่ไหม สิบห้า บวก สอง ดังนั้นเราก็นำ สอง มาบวกกับ เจ็ด สิ นำ สอง มาบวกกับ สิบเจ็ด ก็จะได้เป็น สิบเก้า ใช่ไหมคะ อ่า อ่า จำนวนนี้ก่อน จำนวนนี้ก่อนที่จะมาเป็น สิบห้า คือ สิบสาม ก็คือ thirteen นะคะ จาก thirteen บวกกับ สอง ก็จะมาเป็น fifteen fifteen บวกอีก สอง ก็เป็น seventeen seventeen บวกอีก สอง เป็น nineteen nineteen บวกอีก สอง เป็น twenty-one นะคะ ต่อมา number four เริ่มต้นที่ twenty-two แล้วก็ถัดมาคือ twenty-three อ่า มันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นต่อไปคือ twenty-four ต่อมาก็จะเป็น twenty-five แล้วก็ twenty-six นะคะ ต่อมา มาดูข้อต่อมา number five เริ่มต้นที่ thirty สามสิบ ใช่ไหมคะ แล้วก็จุดๆๆ แล้วก็ต่อมาก็เป็น ยี่สิบแปด จาก สามสิบ มา ยี่สิบแปด นี่คือเพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงนะคะ อ่ะ ดังนั้น สามสิบ ลดลงมา ก็จะเป็น twenty nine ใช่ไหมคะ อ่ะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด แล้วต่อมาก็ต้องเป็น ยี่สิบเจ็ด ก็คือ twenty seven แล้วก็ ยี่สิบหก ก็คือ twenty six นะคะ อ่ะ โอเค มาดูในข้อต่อมานะคะ เขาให้เรานะคะ โยงเส้น อ่า จากจุดแรกไปจนถึงจุดสุดท้ายนะคะ ซึ่งให้โยง เขาจะมีจำนวนมาให้เรานะคะ ให้เริ่มตั้งแต่จำนวนแรก แล้วก็ไล่ไปทีเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ จำนวนแรกก็คือ number one ดูซิ one อยู่ไหน one one ก็คือ O N E ก็คือจุดนี้ใช่ไหมคะ จุดนี้ ก็คือจุดนี้ O N E one อ่ะ เราก็เริ่มที่จุดนี้ ล่างไปที่ two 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 มีตัวอะไรบ้างลูก T W O ใช่ไหม อ่า เราหาซิอยู่ไหนอยู่นี่ one two three ต่อไป three T มีตัวอะไรบ้างคะ T H R E E อ่า ก็ล่างต่อนะคะ แล้วก็ T แล้วก็ต่อไปเป็น four F O U R อยู่ไหน อยู่นี่ four แล้วก็ five five มีตัวอะไรมั่ง F I V E อ่า อยู่ใกล้ๆกัน five แล้วก็ six S I X six สะกดตามครูไปด้วยนะ อยู่ข้างๆกัน จาก six ก็ไป seven seven S E V E N อยู่ไหนหาซิลูก อยู่นี่นะคะ เราก็โยงมานี่ แล้วก็ต่อไป eight แปด E I G H T อ่า อยู่นี่ ต่อไป eight แล้วก็ต่อไป nine N I N E หาซิ ต่อไปก็เป็น nine แล้วก็ ten อ่า T E N ten นะคะ ten แล้วก็ต่อไปอะไร eleven นะคะ E L E V E N ก็อยู่นี่นะคะ ต่อไปก็เป็น twelve T W E L V E อยู่ตรงไหน อยู่นี่ แล้วต่อมาก็เป็น thirteen T H I R T E E N อยู่ไหนคะ สิบสาม ต่อไปก็เป็น สิบสี่ ก็คือ fourteen F O U R T E E N fourteen ต่อไปก็ fifteen F I F T E E N fifteen แล้วก็ sixteen สิบหก sixteen S I X T E E N ก็อยู่จุดนี้นะคะ sixteen ต่อไปก็เป็น seventeen S E V E N T E E N seventeen อ่า seventeen แล้วต่อไปก็จะเป็น eighteen eighteen อยู่ไหนคะ E I G H T E E N อยู่นี่นะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็น nineteen N I N E T E E N แล้วก็จุดสุดท้ายคือ twenty T W E N T Y อ่า เมื่อเราร่างจุดเสร็จแล้วดูซิรูปร่างที่เราได้ขึ้นมาเนี่ยเป็นรูปอะไรคะ ก็คือปลาใช่ไหมคะ ปลาภาษาอังกฤษว่า fish ใช่ไหมคะ is a อะไรคะเนี่ย is a fish นะคะ เราก็เติมคำศัพท์ fish F I S H อืม is a fish โอเค ใครได้เหมือนครูบ้าง สำหรับข้อต่อมา ข้อที่ สิบสี่ fourteen ให้เรานะคะโยงตัวเลขกับคำศัพท์ตัวเลขให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ ตัวอย่างอย่างเช่น number one เนี่ย คือ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ สิบเอ็ด ภาษาอังกฤษว่า eleven เอาหาซิ eleven อยู่ไหน เขาก็โยงมาที่ตัวนี้นะคะ ก็คือ E L E V E N eleven สิบเอ็ด นะคะ ต่อมา number two จำนวนเท่าไหร่คะ สิบห้า สิบห้า ภาษาอังกฤษว่า fifty fifteen นะคะ fifteen อ่ะ fifteen F I F T double E N อยู่ไหนคะ ก็อยู่ที่ F ใช่ไหมคะ เราก็โยงจากตัวนี้มาหา F อ่า ต่อมา สิบแปด สิบแปด ภาษาอังกฤษว่า eighteen eighteen อ่า สะกดสิลูกมีตัวอะไรบ้าง eighteen E I G H T double E N ใช่ไหมคะ อ่า อยู่ที่ข้อ B นะคะ ต่อมา number four twenty one จากที่เราได้เรียนกันไปเมื่อสักครู่ twenty one มีตัวอะไรบ้าง T W E N T Y เว้นวรรค O N E ใช่ไหมคะ อยู่ไหนล่ะคะ อยู่ที่ C ใช่ไหมคะ ต่อมา twenty three อ่า twenty ก็ยังเหมือนเดิม T W E N T Y แล้วก็เว้นวรรคด้วย T อ่า T มีตัวอะไรมั่ง T H R double E ใช่ไหมคะ อยู่ที่ D อ่ะ อันสุดท้ายก็คือ twenty four twenty ก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็เว้นวรรค F O U R twenty four T W E N T Y F O U R นะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีงานให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะจำคำศัพท์เหล่านี้ให้แม่นยำเลยนะคะ ให้ให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปท่องคำศัพท์ตั้งแต่จำนวนที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ อัดเป็นวิดีโอส่งครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ